สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ ตั้งค่าหัวครึ่งแสนล่าตัวดาบตำรวจอรรถพรปืนโหดยิงยกครัวดับห้าศพ ผู้การสุราษฎร์เผยมือยิงไลน์หาญาติลั่นไม่มอบตัวเพราะไม่มีอะไรจะเสียกำชับตำรวจทุกนายระวังตัวเหตุคนร้ายเป็นบุคคลอันตรายพกอาวุธเพียบ มานพมือปืนที่ถูกจับรับไม่ได้ตั้งใจทำถูกดาบตำรวจชวนมาเข้าใจว่าให้ไปเป็นสายยาเสพติด
เรื่องเรื่องที่ทำผิดนะ
พี่ตั้งใจไหมหรือว่าพี่รู้ไหม
ไม่ได้ตั้งใจไม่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 รู้
แล้วตอนตอนแล้วใครเป็นคนชวนพี่มา
ก็ดาบตำรวจตะพร
บอกว่าไปไหน บอกว่ายังไง
บอกว่าไปดูหน้างานอะไรไม่รู้ผมก็จะว่าไปดูเรื่องยาเสพติด
บอกว่า บอกพี่วันไหน บอกพี่ก่อนเกิดเหตุกี่วัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถเลยถ้าเสร็จแล้วขึ้นรถเลยไป
ด้านญาติคนตายชี้ชนวนเหตุสังหารมาจากขัดแย้งเรื่องที่ดินพ่อตาโกงที่พอดาบทวงถามก็ถูกด่าทอไล่ออกจากบ้าน ชูวิทย์บุกขนส่งหมอชิดรณรงค์เมาและพีกัญชาไม่ขับคุยเลขาปปส.จี้รัฐหาวิธีตรวจคนขับรถเสพกัญชาพร้อมคุยกับผู้โดยสารที่หอบกัญชาหกต้นกลับบ้านอ้างไปรักษาเบาหวานเลยเตือนให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเชื่อแพทย์ไม่แนะนำให้ใช้แน่นอน
ต้นกัญชาหมออะไรที่อ่าอ่า
หมอรักษาเบาหวานอยู่
อ่าแล้วหมอรักษาหวานเขาได้ได้แนะนำไหม
ยังไม่ได้ถามค่ะเพิ่งจะเอาไปปลูกเพิ่งต้นเล็กๆมันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ป้าป้าเอาไปปลูกสิบต้นเนี่ย
อ่าเห็นไหม เห็นไหม อ่า
ไม่ฉีดที่ไหนแล้วต้องหกต้นค่ะ
หกต้นหกต้น อ่าหกต้นเห็นผมก็อยากจะแนะนำคุณป้าว่าการที่คุณป้าเนี่ยนำต้นกัญชาไปปลูกหกต้นตามกฎหมายแต่การที่นำไปใช้เนี่ยคุณป้าต้องถามหมอไหมครับแล้วป้าคิดว่าจะถามหมออะไร
ได้ หมอหมอหมอประจำตัวที่รักษาเบาหวานของเรา
อ่าก็แสดงว่าเป็นหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ผมรับประกันได้ว่าหมอคนนั้นน่ะเขาจะไม่แนะนำมันเป็นสมุนไพร กัญชาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไม่งั้นแพทย์แผนปัจจุบันก็ต้องเผาตำราทิ้ง ถ้าอย่างเงี้ย
ชูวิทย์แย้มหลังสงกรานต์เตรียมลุยสามจังหวัดชายแดนใต้มั่นใจรณรงค์เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สุดเศร้าสูญเสียอิงดาวนางเอกหมอลำเสียชีวิตในสระน้ำที่บ้านแฟนเพลงที่อุดรผู้บริหารค่ายเชื่อน้องลื่นตกสระจุดที่ลึกสองเมตรไม่มีคนเห็นและเจ้าตัวว่ายน้ำไม่เป็นตำรวจตรวจบ้านที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านเผยพบร่างจมก้นสระเอาขึ้นมาส่งโรงพยาบาลแต่ยื้อไม่ทันรับเสียใจมากไม่คาดคิดเกิดเหตุร้ายในวันเกิดด้านแฟนคลับแห่อาลัยญาติรับยังทำใจไม่ได้เตรียมเผาวันนี้ ไม่รอดรวบนวพรหัวหน้าใหญ่ขบวนการสวมบัตรคนไม่มีสัญชาติไทยและอุ้มบุญจีนเทาพบเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ในจีนไทยและกัมพูชา เจ้าตัวสติหลุดตีอกชกหัวลงไปดิ้นกับพื้นระหว่างตำรวจสอบปากคำ
หืม
นี่มีข้อหาอะไรไหมกับหนู
หมายจับศาลออก
โอเคหนูละ
ก็รับเลย
รับสิ
เราก็รับให้เขาขึ้นมาคุยดิ
เอาเอาพยานพยานอะไรมา
รับมีอันนั้นเรื่องของผมคุณขึ้นมานะเดี๋ยวพยานชั้นศาลเดี๋ยวเข้าไปสู้บนศาล
มา ถ้าหนูไม่ ตอนนี้รักกันนะท่าน
ไปสู้กันบนศาล
หนูนะ ถ้ามีทำผิดอะไรหนูทิ้งสุดทิ้งสิ่งทุกอย่างหนูรัก หนูจะติดคุกหนูจะประหารชีวิต
มา รีบรีบทำบันทึกจับมา
หนูทุกอย่าง
แล้วเอาห้องขังไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าขังได้เปล่า
ไม่เป็นไร ขังไว้ระหว่างลูกสิ
เดี๋ยวเราจะขังให้ดู
ด้านบิ๊กโจ๊กสั่งขยายผลเครือข่ายนวพรเตรียมออกหมายจับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเอี่ยวเพิ่มลั่นใครผิดฟันไม่เลี้ยง ลีน่าจังหยุมหัวตัวเองโชว์สื่อพร้อมแจงปมกระชากวิกแพรรี่ร่ำไห้ดีใจที่ยังไม่ถูกแบนย้ำทั้งหมดคือการแสดงไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใคร
เป็นการแสดงนะ
รับสุดเสียใจทัวร์ลงจนร้องไห้หกชั่วโมง
เพราะว่าไม่มีสื่อมวลชนท่านใดกล้าดึงดิฉันก็เลย
ส่วนที่แจ้งความแพรรี่เพราะถูกโพสต์พาดพิงไม่หยุด
ดึงอย่างนี้เลยดึงอย่างนี้ ไพวันได้โพสต์ในเพจของเขาแล้วว่านักข่าวที่สัมภาษณ์อีป้าอยู่ช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันทีแล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดงใครจะดึงยินดีค่ะมีไหมคะไม่มีฉันดึงเองค่ะนี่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 นี่ไงดึงเลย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  นี่เลยนี่เลยนี่เลยเป็นการแสดงนะคะ เพราะว่าไม่มีสื่อมวลชนท่านใดกล้าดึงดิฉันก็เลยดึงตัวเองเลยดึงอย่างนี้เลยดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้เลยนี่แพรรี่แพรหรือยังเพราะว่าไม่มีใครกล้าดึงกูเลยดึงตัวกูเองเลยหรือมึงจะมาดึงตรงนี้ก็ได้กูให้ดึงสะใจหรือยังคะแพรรี่
ด้านแพรรี่เครื่องติดโพสต์เดือดรัวๆฝากนักข่าวที่สัมภาษณ์ช่วยดึงหนังหัวแทนดิฉันทีแล้วบอกว่าฝากมาเพื่อเป็นการแสดงคืนพร้อมบอกเป็นท้อคนแก่บางคนนี่มันแยก พฤติกรรมส่วนตัวกับการแสดงไม่ออกจริงๆหรือ
อืม
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะครับเริ่มต้นกันที่พรรคพลังประชารัฐนะครับหลังจากที่คุณไพบูลย์นิติตะวันประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่จับมือกับทางพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ครับทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐประสานเสียงบอกว่าการจะจับมือกับใครต้องรอหลังเลือกตั้งครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นยืนยันบอกว่าการจะจับมือกับพรรคการเมืองใดนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนและคะแนนเสียงหลังการเลือกตั้งครับอย่างไรก็ตามกรณีที่คุณไพบูลย์ออกมาพูดทำนองปิดประตูไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแล้วพลเอกประวิตรบอกว่าเป็นเพราะนโยบายของพรรคดังกล่าวไม่ตรงกัน
คือมติจะมีไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยกับ ทางก้าวไกลใช่ไหมครับ ที่มีกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้ครับ
ก็ผมบอกไปแล้วไงครับก็ ก็ยังต้องรอว่า ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ก่อน นะครับ
ก็แปลว่าไม่ปิดประตูใช่ไหมครับท่าน
นะครับ หมอก็
เห็นเห็นท่านไพบูลย์มาปิดประตูไปแล้ว
คือนโยบายนะคือนโยบายไม่ตรงกันเราก็ไม่รู้เราเข้าทำมันไม่ได้
หมายถึงถึง
ต้องงานแล้วแต่นโยบาย
ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณีหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะท่าน
ก็ก็นโยบายมาแล้วครับก็ ก็ ถ้าเอา
ขณะที่ก่อนหน้านั้นนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคก็ระบุเช่นเดียวกันนะครับว่าการจับมือกับพรรคใดต้องรอดูผลการเลือกตั้งก่อนดังนั้นการมาพูดตอนนี้คงยังไม่สามารถตอบอะไรได้จะจับมือกับใครก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ถ้าผลการเลือกตั้งประชาชนเลือกพลังประชารัฐเข้ามาได้ครึ่งหนึ่งเราก็ไม่ต้องจับมือกับใคร ส่วนที่คุณไพบูลย์อ้างว่าที่พูดออกไปได้คุยกับผู้ใหญ่และคนในพรรคแล้วคุณสันติบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีผู้ใหญ่หลายคนครับแล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับคุณไพบูลย์ก่อนว่าเหตุอะไรทำไมถึงพูดแบบนั้นออกไป
ก็ไพบูลย์พูดก็ต้องถามพี่ไพบูลย์สิ
ในฐานะเลขามีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมฮะว่าหลังเลือกตั้งเราจะพูดจับมือกับใครไม่จับมือกับใครยังไงครับ
ยังไม่เจอพี่ไพบูลย์เลย
แกบอกแกคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคแล้วอ่ะท่าน ท่านไพบูลย์บอกว่าคุยกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ในพรรคก็เยอะแยะ
ยังไม่ใช่มติพรรคใช่ไหมครับ
ก็ผมยังไม่ได้ยินอ่ะ
เขาบอกว่า
ส่วนตัวท่านเลขามองว่าหลังเลือกตั้งจับมือกับเพื่อไทยกับก้าวไกลได้ไหมครับ
ไม่เอาเรื่องส่วนตัวหรอกไอ้เรื่องจับมือเรื่องอะไรเนี่ยผลการเลือกตั้งยังไม่ออกมานะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่คนไหนก็ต้องไปดูกันนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าเดี๋ยวจะแจกเนี่ยนะคะถ้าได้เป็นรัฐบาลเมื่อวานนี้ค่ะพี่ยุทธคุณสรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้สัมภาษณ์เปิดอกคุยกับคุณเศรษฐาทวีสินนะคะแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยนี่บรรยากาศเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาเนี่ยเคลียร์ปมที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อนโยบายนี้ในหลายประเด็นด้วยกันค่ะเริ่มตั้งแต่ทำไมจึงเลือกแจกที่อายุ
ครับ
สิบหก ปีขึ้นไปซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าให้คนที่อายุ สิบแปด ขึ้นไปก็อาจจะคิดว่าเป็นการซื้อเสียงจึงเลือกที่อายุ สิบหก เพราะก็เห็นว่า มีวุฒิภาวะเพียงพอแล้ว แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเงินดิจิทัลเนี่ยที่แจกเนี่ยไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทแสนสิริแต่เป็นเหมือนการใส่เงินเข้าไปในมือถือ แล้วกำหนดเงื่อนไขในการใช้ ซึ่งถ้าแอปเป๋าตังตอบโจทย์ก็อาจจะใช้ก็ได้ค่ะส่วนเงื่อนไขการใช้เงินคุณเศรษฐาก็พูดชัดเจนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่สามารถนำไปใช้หนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบหรือว่าหนี้นอกระบบไม่สามารถนำไปซื้อของออนไลน์ได้นอกเหนือจากที่ห้ามนำไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่หรือว่าสิ่งอบายมุขต่างๆค่ะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับกับบริษัทแสนสิริหรือว่าหรือว่าบริษัท Xpring Digital มันเกี่ยวอะไรมันไม่ได้เกี่ยว
อืม
เราไม่ได้เอาเข้าไปมีการซื้อขายเทรดแพลตฟอร์มหรือว่ามีการโอนหรือหรือทำให้ราคาขึ้นลงไม่เกี่ยวเลยนี่เราให้กับประชาชนคนไทยห้าสิบล้านคน
คุณเศรษฐาจะใช้คำชาวบ้านง่ายกว่าไหมว่าใส่เงินเข้าไปในมือถือกำหนดเงื่อนไข
ที่มี condition กำหนดเงื่อนไขขอบพระคุณครับ
ไม่ คือคนไปเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง ใช่ครับ
มันไม่ต้องมีคำว่าดิจิตอลได้เลยไอ้มือถือมันก็ดิจิตอลถูกไหม
ใช่ครับแต่เราอาจจะพัฒนาให้มันเป็นให้มันเป็น wallet ที่เราสามารถไปใช้ในวิธีการอื่นได้
จ่ายค่าเทอมได้ไหม
ใช่ก็เสริมได้
อันนี้คิดตัวอย่าง
ได้ครับ
คือหลักการตอนนี้ก็คือจะไม่ให้ใช้อบายมุข
ใช่ครับ
เหล้าเบียร์บุหรี่
ครับใช่ครับเราไปซื้อของออนไลน์
แล้ว
เพราะออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน
ใช้นี่
ใช้นี่คิดว่าไม่ได้ครับ ไปคิดดูแล้วคิดว่าไม่เอา
ไม่เอาเพราะมันจะไม่ก่อให้เกิดการหมุนเวียน
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้คือข้อดีของการที่ลงลงพื้นที่ไปเราก็ไปคุยกับพี่น้องประชาชน
ครับ
เขาก็ไม่ได้อยากใช้หนี้อยู่แล้วเขาอยากจะไปจับจ่ายใช้สอย
ค่ะแล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือถามว่าหากคุณเศรษฐาได้เป็นนายกจะถูกคุณทักษิณครอบงำหรือไม่รวมถึงที่คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี อี เอส พูดว่าต้องเป็นคนในครอบครัวตระกูลชินวัตรจึงจะเป็นนายกได้พิยุทธก็ถามคุณเศรษฐาด้วยเหมือนกันนะคะ
ถ้าคุณเศรษฐามาเป็นนายกอย่างที่พลังประชารัฐคนนี้เขาบอกคุณเศรษฐาก็จะต้องเชื่อฟังนายใหญ่
ผมเชื่อฟังเสียงของประชาชนถ้าคนรู้จักผมดี
นายใหญ่คือคุณทักษิณนะผมถามตรงๆ
ก็ผมบอกผมผมบอกก่อนที่คุณสรยุทธจะบอกว่าเป็นว่าเป็นชื่อคุณทักษิณน่ะผมบอกว่าผมเชื่อฟังประชาชนน่ะถ้าคนรู้จักผมดีผมอายุหกสิบเอ็ด
อืม
หกสิบสองแล้วผมไม่ได้ถูกครอบงำด้วยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
คุณเศรษฐาจะตอบไหมก็ตอบแต่ก็มีคนคิดว่าถึงเวลาก็จะมีคนอยู่เบื้องหลังที่อยู่ต่างประเทศแล้วอาจจะกลับมาหรือไม่ประการใดกดปุ่มคุณเศรษฐาไม่เป็นตัวของตัวเองหรอก
เราก็นั่งคุยนี้ได้ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งครับผมก็บอกว่าผมไม่ไม่มีใครมาสั่งอะไรผมได้
อันนี้คือสิ่งที่เขาว่ากันตลอดว่าถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว
ครับ
ผมถามแรงๆนะ
ครับ
อยู่ไม่ได้หรอก ถึงเวลาคุณสมัครก็ถูกมองว่าที่สุด บอสศาลรัฐธรรมนูญตัดสินความจริงตั้งมาเป็นนายกต่อได้แต่ก็ไม่เอา ไปเอาคนในครอบครัวคือท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์
เอออันนั้นผมไม่ทราบเออผมไม่ทราบเรื่องว่าเป็นไงว่าไอ้ไอ้ขั้นตอนของคุณสมัครมาเป็นคุณสมชายอะไรผมไม่ทราบ
เขาสบประมาทอย่างคุณชัยวุฒิพูดแรงว่าคุณเศรษฐาต้องไปเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยถึงจะได้
ได้เป็นเหรอได้เป็นนายกเหรอก็ผมเคารพการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรค
อืม
ผมเคารพการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
อืม
ถ้าเกิดวันที่สิบห้าผลออกมาแล้วก็ถ้าเกิดจะเสนอชื่อคุณแพทองธาร
อืม
ผมก็มีความยินดี
อืม
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์ก็แสดงความเป็นห่วงถึงการทำนโยบายแจกเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับหลังการประชุมครม.เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถึงนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยนายกกล่าวว่าในการประชุมครม.หน่วยงานด้านเศรษฐกิจก็ได้มาชี้แจงเรื่องวินัยการเงินการคลังของประเทศนะครับและขอให้ระมัดระวังเรื่องของสถานะทางการเงินการคลังของประเทศแต่ขณะนี้ถือว่าหลายอย่างดีขึ้นนายกนั้นไม่ได้วิจารณ์ถึงโครงการแจกเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทยโดยตรงนะครับแต่บอกว่าการจะทำอะไรใหม่ต้องคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่เพราะถ้าทำมากเกินไปสิ่งที่ทำอยู่เดิมก็จะสูญเสียไปอะไรที่เคยได้ก็จะไม่ได้แต่ถ้าทุกคนต้องการอะไรที่หวือหวาก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ย้ำให้ระวังความเสียหายขนาดใหญ่ที่จะตามมาครับ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรใหม่ๆก็ตามต้องคำนึงถึงว่าเรามี ทรัพยากรอยู่เท่าไหร่นะเราดูแลใครได้บ้าง ดูแลได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นการทำอะไรต่างๆก็ตามถ้ามันมากเกินไป สิ่งที่ทำอยู่แล้วเดิมมันก็สูญสูญเสียไปทั้งหมดนั่นแหละซึ่งมันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่ากับการสูญเสียไปก็ไม่รู้เหมือนกันต้องระมัดระวังที่สุดเลยนะการใช้จ่ายเงินที่ทำทุกวันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของผมอยู่ทำอะไรก็ตามก็ต้องทำให้ระมัดระวังผลประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติของประชาชนคนอื่นๆที่เขาได้รับอยู่แล้วเนี่ยถ้าทำใหม่ๆขึ้นมาแล้วคนเก่าก็ไม่ได้เลยแล้วยอมกันไหมล่ะผมก็ไม่อยากจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะก็กรุณาใช้วิจารณญาณใคร่ครวญให้ดีแล้วกันแต่ถ้าทุกคนต้องการอะไรที่มันหวือหวาก็ก็ไม่รู้จะทำไงแต่ต้องระมัดระวังว่าความเสียหายขนาดใหญ่มันจะตามมา
ขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติวิจารณ์นโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทของทางเพื่อไทยบอกว่าเป็นนโยบายที่สุดโต่งมากเกินไปและบอกว่ามีประเทศตัวอย่างที่ล่มสลายเพราะว่านโยบายประชานิยมสุดโต่งจนประเทศพังไปแล้วอย่างเวเนซุเอลาฉะนั้นวันนี้อยากให้คนไทยตั้งสติทบทวนในสิ่งที่บางพรรคเสนอครับ
ในอดีตที่ผ่านมาท่านก็โจมตีพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดว่าเก่งแต่แจกเงินนะครับแต่วันนี้ท่านก็มาดำเนินการใช้เงินจำนวนมากเพิ่งได้ยินเมื่อกี้นะครับว่าคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วเนี่ยไม่สามารถไปรับนโยบายดิจิทัลได้นะครับไอ้เงินดิจิทัลต้องระมัดระวังก็คือว่าผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายตรงนี้ผมคิดว่าตอบตอบสังคมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นการเป็นนโยบายสุดโต่งหาเสียงมากเกินไป
ค่ะแล้วก็มีอีกความเคลื่อนไหวจากอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะคะก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งสี่รองนายกรองหัวหน้าพรรคออกมานะคะก็เป็นรายชื่อสี่รองหัวหน้าพรรคค่ะหนังสือนี้แต่งตั้งลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะลงนามโดยคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแต่งตั้งสี่แกนนำคนสำคัญของพรรคดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคค่ะประกอบไปด้วยคุณสุชาติชมกลิ่นคุณธนกรวังบุญคงชนะคุณอนุชาบูรพชัยศรีและคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์สี่ท่านนี้นะคะโดยให้มีอำนาจหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแนะนำและให้คำเสนอแนะในการดำเนินกิจกรรมและการดำเนินการทางการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ